เริ่มด้วยความตื่นเต้นที่ยากจะบรรยายได้ เมื่อประเทศไทยประกาศความมั่นใจในการคว้าสองเหรียญทองจากกีฬาเบสบอลในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งเป็นงานกีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยิ่งใหญ่และไทยได้เป็นเจ้าภาพในช่วงวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คือโอกาสทองที่ทีมไทยจะพิสูจน์ตัวเองให้โลกรู้จักแต่ที่น่าสนใจคือการพึ่งพานักกีฬาเชื้อสายลูกครึ่งจากต่างประเทศเพื่อเสริมแกร่งทีมจุดนี้เองที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากมาย ลองนึกภาพซีเกมซีเกมหรือที่รู้จักในชื่ออย่างเป็นทางการว่า Southeast Asian Games ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศประจำทุกสองปีครอบคลุมหลายประเภทกีฬารวมถึงเบสบอลที่ไทยกำลังให้ความสำคัญอย่างมากสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยได้ตั้งเป้าสูงส่งคว้าสองเหรียญทองจากทั้งหมดที่แข่งขันในครั้งนี้โดยเฉพาะในสองประเภทหลักได้แก่เบสบอลชายและเบสบอลไฟซึ่งเป็นรูปแบบกีฬาที่เล่นด้วยทีมเล็กกว่าปกติทำให้เหมาะสำหรับการแข่งขันที่รวดเร็วและน่าตื่นเต้น ในงานแถลงข่าว Meet the Press ซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ครั้งที่ ห้า จัดโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยณห้องประชุม สองร้อยยี่สิบสอง โซน อี สี่ อี ห้า สนามราชมังคลากีฬาสถานการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายพัลลภ ศรีไพวรรณเลขาธิการสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานพันตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัสนายกสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างเต็มเปี่ยมเขาบอกว่าในศึกครั้งนี้มีการชิงชัยถึงสองเหรียญทองและสมาคมมุ่งมั่นที่จะคว้ามาให้ได้ทั้งคู่โดยทีมชายในครั้งนี้ประกอบด้วยนักกีฬาหน้าใหม่จำนวนมากซึ่งเป็นโอกาสดีในการพัฒนาทีมชาติให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่ที่น่าประทับใจคือการเสริมทัพด้วยนักกีฬาเชื้อสายไทยจากญี่ปุ่นไต้หวันและสหรัฐอเมริกาประมาณ สิบ สิบเอ็ด คนซึ่งคนเหล่านี้มีทักษะที่หลากหลายและประสบการณ์สูงเพราะเบสบอลเป็นกีฬาที่นิยมในประเทศเหล่านี้ทำให้ทีมไทยมีศักยภาพเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนยกตัวอย่างเช่นนักกีฬาเชื้อสายเหล่านี้มักได้รับการฝึกฝนในระบบกีฬาที่ทันสมัยทำให้พวกเขามีเทคนิคการโยนหรือตีบอลที่แม่นยำกว่าซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทีมไทยสามารถนำมาปรับใช้เพื่อเอาชนะคู่ต่อ หนาอาสู้ แต่ตรงนี้เองที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องพิลึกการพึ่งพานักกีฬาซึ่งมีเชื้อสายไทยแต่เกิดหรือเติบโตในต่างประเทศ มันทำให้ทีมชาติไทยดูไม่บริสุทธิ์หรือไม่หรือนี่คือกลยุทธ์ที่ฉลาดในการปรับปรุงกีฬาไทยให้ทันโลกปัจจุบัน นายกสมาคมยังกล่าวต่อว่าฟิลิปปินส์เป็นคู่แข่งสำคัญในเบสบอลเพราะประเทศนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการกีฬาชนิดนี้และทีมไทยต้องเตรียมพร้อมให้มากสำหรับเบสบอลไฟแม้ทีมไทยจะเป็นทีมใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่สนามแข่งขันแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับห้าของเอเชียแล้วและได้บ่มเพาะฝีมืออย่างต่อเนื่อง อ่องทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นการฝึกซ้อมร่วมกับทีมจากจีนหรืออินโดนีเซียเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ทำให้เชื่อมั่นว่าเหรียญทองจะไม่หลุดมืออย่างแน่นอน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปซีเกมครั้งนี้จะจัดขึ้นในหลายสถานที่ได้แก่กรุงเทพชลบุรีและสงขลาซึ่งแต่ละแห่งมีสนามกีฬาที่ได้รับการปรับปรุงให้พร้อมรับมือกับการแข่งขันระดับสากล ทำให้การเตรียมทีมไม่ใช่แค่เรื่องของนักกีฬาแต่ยังรวมถึงการสนับสนุนจากสาธารณชนและการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้วย แต่มาถึงตรงนี้มันเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้นบางคนอาจโต้แย้งว่าการพึ่งพานักกีฬาชาวต่างชาติเพื่อคว้าเหรียญทองนั้นทำให้กีฬาไทยขาดความแท้จริงหรือมันเป็นการเปิดโอกาสให้คนไทยที่มีเชื้อสายผสมได้แสดงความสามารถมันอาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกแยกคุณคิดอย่างไรการใช้ผู้เล่นลูกครึ่งเพื่อเสริมทีมชาติเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมหรือเป็นการบิดเบือนความหมายของทีมชาติแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและบอกผมว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับยุทธศาสตร์นี้มันจะนำพาทีมไทยไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่หรืออาจก่อ ให้เกิดปัญหาในอนาคต